หางหมูกรอบค่ะพี่น้อง ฟังเสียง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ตำซัวหอยแมงภู่เด้อจ้ะกินกับอันนี้ หางหมูกรอบค่ะพี่น้อง ฟังเสียง แล้วก็มีผักกาดจองลวกมาแกล้ม สลัดแล้วก็ผักอีตู่ค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันบัดนี้พี่น้อง หางหมูกรอบเอาไว้นี่ เห็นบ่ ตำใส่อันนี้ ตำซั่วขนมจีนบาวแดงแซ่บนัวเด้อค่ะพี่น้องห่อละ10 บาท ช่วงนี้เพิ่นก็มีโปรโมชั่นเด้อค่ะ ซื้อ10แถม1เนาะจ้ะ หอยแมงภู่ต้องแกะขนสีดำๆเพิ่นออกนำเด้อค่ะพี่น้อง บางอันมันก็แกะมาแล้ว นัวคักจ้ะพี่น้อง ตำใส่น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย ถั่วลันเตา แกะออกเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ กรอบคักกรอบแน่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน ตำซั่วหอยแมลงภู่ ผักอีตู่หอมๆ พี่น้อง กินกับเมนูข้าวปุ้น เข้ากัน อันนี้เอาออกแล้วเด้อค่ะ ขนสีดำๆ ไผมักกินเมนูตำซั่วก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปูร้า สีจะเข้มข้น แต่ว่าบ่เค็ม บางคน <coughs> ว่าบ่เค็มกะสามารถใส่ปลาร้าผสมได้เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปูก็ได้ หรือว่าใส่กะปิก็ได้พี่น้อง แต่ว่าหมวยตำใส่แต่น้ำปูร้ากับน้ำปลา น้ำตาล ผงนัว จบ ก็มีบักนาว บักเขือเทศ ส่ำนั้นจ้ะพี่น้อง เอาออกเรียบร้อย แซ่บจ้ะพี่น้อง กรอบ ไปเที่ยวเชียงใหม่ว่าหั่นกะ เวลาบ่หลายค่ะพี่น้อง ไป 2 คืน 3 มื้อ บินตรงจากอุบล เฉพาะอังคาร พฤหัส เสาร์ ถ้าจำบ่ผิด ไปกะพี่น้องเขามาทักหลายค่ะพี่น้อง เขามาทักทางอินบ็อกซ์แหน่ ดีใจค่ะ คนเหนือเว้าม่วน ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่แบบว่าทักทายเข้ามาเนาะจ้ะ ไปกินลาบควายเทื่อแรกอะ ติดใจเลยค่ะ ไปไหว้พระ วัดไอ้พระธาตุดอยคำ หลวงพ่อทันใจ ไปส่ำนี่กะม่วนค่ะพี่น้อง สองสามมื้อ ไปแบบหอมปากหอมคอ มันจั่งอยากไปอีกเนาะค่ะ แต่ว่าเชียงใหม่นี่หมวยมักอยู่จ้ะ สิได้ไปซ้ำอีกอยู่ อร่อยมาก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บนัว เผ็ดพร้อม กินกาแฟมาว่าหั่นละมันอิ่ม แต่ว่ากะบ่ทันได้กินข้าวนะ ก็เลยจัดตำซั่วค่ะพี่น้อง กับหางหมูกรอบ กรอบแซ่บคือเก่า เอา มื้อนี้กะขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะ ที่ตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆ ให้หมวยมาโดยตลอด กะฝากอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจขนมจีนบ่าวแดงแซ่บนัวห่อละ 10 บาท ช่วงนี้เพิ่นกะมีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนเด้อค่ะ ซื้อ 10 แถม 1 แล้วกะน้ำปูร้าพาแซ่บขวดละ 65 บาท ถ้าใครสนใจกะตื้นๆ มาได้เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ